สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับพี่เจเลือกเกมเวลาตี 3ตรงนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสคลับบรูซจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาจากสเปนครับคลับบรูซมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 2 เกมล่าสุดรายการนี้บุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมาเละ0-4 นะครับในลีกเปิดบ้านชนะเดนเดอร์มา 2-1 ตัวหลักก็เดซันดาสแตนโควิดมีฮันส์วานาเคนตัว playmaker เลยนะครับ ข้างหน้าก็คริสตอสทีโซลิสกับคาร์ลอสฟอร์บในขณะที่บาร์เซโลนามี 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดรายการนี้ เปิดบ้านถล่มโอลิมปิกอสมา 6-1 นะครับ ในลีกสุดสัปดาห์ก็เปิดบ้านชนะเอลเช่มา 3-1 ฮันซี่ฟลิกยังหมดสิทธิ์ใช้งานกาบี้เปดี้รวมไปถึงราฟินยาที่ยังเจ็บนะครับ แต่ว่าตัวหลักๆก็ตรงกลางเฟงกี้เดยองเฟมิโลเปส ดานิโอโมนะครับ นัดที่แล้วในลีกเป็นตัวสำรองก็มามีโอกาสได้สตาร์ท ที่เหลือก็ลามินยามาเฟรันตอเลส มาคัตแรดฟอร์ด โดยมีเลวานดอฟสกี้ก็อาจจะได้ขยับเป็นตัวจริงเหมือนกันอยู่ที่ฮันซี่ฟลิกเลยนะครับ เจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2002 นู่นเลยครับ บาร์ซ่าชนะไปกลับในบ้าน 3-2 เกมเยือน 1-0 ก่อนเกม บาร์เซโลนายังบุกมาเป็นต่อพอสมควรนะครับ แม่พี่เจดูแล้วก็ยังเหนือกว่าพอสมควรนะครับ บาร์เซโลนาคือตอนนี้ระบบทุกอย่างมันลงตัวครับแรดฟอร์ดก็เริ่มทำประตูได้ ลามินยามาลแม้ว่าจะมีปัญหานอกสนามอยู่ แต่ว่าในสนามก็ยังทำประตูได้นะครับ ดูแล้วยังเหนือกว่าครับ กระแสไหลบาร์เซโลนาพี่อยากดูแล้วการันตี 1 ประตูลุ้นประตูที่ 2 นะครับ ให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นกระแส Special1 ประจำค่ำคืนวันนี้ครับ